ออกความเห็นกันหลากหลายมากนะครับ แล้วก็ในช่วงนี้เนี่ยแต่ละองค์กรเนี่ยก็ยังประเมินสถานการณ์ไม่ชัดเจนนะครับว่าสมาชิกของตนเองนั้นเนี่ยนะครับจะ มีความเห็นที่ออกมาชัดๆอย่างไรนะครับ แต่ขณะนี้ที่เราเห็นร่วมกันนะครับกกร.เห็นว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเนี่ยนะครับ กำลังนำไปสู่การเผชิญหน้ากับกันในสังคมอย่างกว้างขวาง และจะก่อให้เกิดความเสียหายต่ออย่างรุนแรงต่อเศรษฐกิจของประเทศ เพราะว่าองค์กรของกกร.นั้นเนี่ยก็มีหน้าที่เพื่อส่งเสริมเศรษฐกิจและพัฒนาธุรกิจนะครับและด้วยความยั่งยืนกกร.มีความกังวลต่อสถานการณ์นี้นะครับ จึงขอให้ทุกฝ่ายดำเนินการเพื่อให้เกิดทางออก ซึ่งจะนำไปสู่การคลี่คลายสถานการณ์โดยเร็วที่สุด เพื่อทำรงไว้ซึ่งความสงบและความเชื่อมั่น ในศักยภาพและความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจของประเทศนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราเห็นตรงกันนะครับ